หลายคนอยากจะเป็นเจ้านายตัวเอง อยากจะเป็นเจ้าของกิจการร้านอาหาร แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร ผมเลยไปรวบรวมข้อมูลจากเจ้านายตัวเองที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารมาให้คุณเลยครับ เปิดร้านอาหารพวกเขาเจอ 7 ปัญหาคลาสสิกอะไรบ้าง ปัญหาที่ 1 เปิดร้านมาแล้วลูกค้าไม่รู้จัก ถึงแม้จะจัดหน้าร้านสวยขนาดไหน ลูกค้าก็มองไม่เห็น เพราะสิ่งสำคัญในช่วงเริ่มต้นสร้างเส้นทางในตัวเองที่หลายคนไม่ยอมศึกษาเรียนรู้ก็คือการตลาดลำพังสมัยนี้แค่เปิดแฟนเพจและโพสต์สินค้าของตัวเองอย่างเดียวไม่เพียงพอแล้ว ต้องรู้จัก marketing ทั้งโลกออนไลน์แล้วก็โลกออฟไลน์ด้วย ซึ่งคุณสามารถศึกษาหาได้จากแหล่งความรู้ฟรีทั่วไปเลย ปัญหาที่ 2 รสชาติอาหารไม่คงที่ วัตถุดิบแต่ละวันอาจจะมีคุณภาพที่แตกต่างกัน พ่อครัวแม่ครัวแต่ละคนก็มีรสนิยมในการปรุงอาหารที่ไม่เหมือนกัน หากร้านอาหารของคุณไม่สามารถสร้างสูตรอาหารที่ชัดเจนได้ บางวันทำอร่อยมาก บางวันกินแล้วลูกค้าแทบจะคายทิ้ง ต่อให้ลูกค้าที่ชอบทานมากๆ พูดแนะนำร้านค้าแบบปากต่อปากมากขนาดไหน ไม่นานคุณจะต้องเจอปัญหาเอาลูกค้าไม่อยู่อย่างแน่นอน ปัญหาที่ 3 ลูกน้องสร้างปัญหาให้ปวดหัว มีคำคมเก่าเอาไว้ว่าลูกค้าสร้างความปวดหัวให้เจ้าของกิจการมากแล้ว เจอลูกน้องเข้าไปก่อนจะสร้างความปวดหัวให้มากยิ่งกว่า ปัญหาจากลูกจ้างนั้นมีสารพัดเช่น ลูกน้องทำงานไม่ได้ดั่งใจ ลาออกกระทันหัน แอบขโมยเงินหรือวัตถุดิบ ทะเลาะตบตีกันเอง หรือแม้แต่ไปเปิดกิจการแข่งกับคุณ ซึ่งตรงนี้นอกจากระบบบุคลากรของร้านคุณจะต้องดีแล้ว พระเดชกับพระคุณของเจ้าของกิจการก็ต้องมีมากพอด้วย ปัญหาที่ 3 อุปกรณ์เครื่องครัวในร้านไม่ได้มาตรฐาน ยิ่งร้านของคุณมีลูกค้ามากเท่าไหร่ คุณยิ่งต้องพัฒนาอุปกรณ์เครื่องครัวภายในร้านให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เจ้าของกิจการหลายคนมักลงทุนกับการตกแต่งร้าน แต่ถ้าหากประหยัดการลงทุนกับเครื่องครัว ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของธุรกิจ ก็อาจจะสร้างความไม่ประทับใจให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการก็ได้ ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณเปิดร้านชาบู แต่เครื่องสไลด์หมูของคุณไม่ได้คุณภาพ หั่นหนาบ้าง บางบ้าง ทำงานช้า เสิร์ฟให้ลูกค้าช้า ลูกค้าย่อมไม่พอใจแน่นอน เขาก็จะไม่กลับมาทานร้านของคุณอีก ปัญหาที่ 5 หากเครื่องครัวพัง หาช่างซ่อมไม่ได้ คุณเคยไหม เข้าไปในร้านขายของกิน แล้วพอจะสั่งเมนูที่อยากจะกิน พนักงานกลับตอบมาว่า ขอโทษด้วยนะครับ อุปกรณ์พังทำอาหารไม่ได้ รบกวนมาใหม่ในโอกาสหน้าได้ไหมครับ ถ้าไม่อร่อยจริงเนี่ยลูกค้าเนี่ยไม่กลับมาอย่างแน่นอน ดังนั้นถ้าคุณคิดจะซื้อเครื่องครัว คุณจะต้องเลือกแบรนด์ที่มีบริการหลังการขายดีๆ อย่างแบรนด์ Kitchen Mall ของคนไทยนี่แหละครับ ถ้าอุปกรณ์เครื่องครัวชิ้นไหนมีปัญหา เขามีเครื่องสำรองให้ลูกค้าใช้ฟรีๆ ธุรกิจของคุณก็จะไม่สะดุด เครื่องชำรุดก็ทำธุรกิจต่อได้ ปัญหาที่ 6 ควบคุมความสะอาดของร้านไม่ได้ คุณเคยไหม เข้าไปในร้านอาหารแล้วปรากฏว่าร้านสกปรกมาก บางร้านแมลงสาบวิ่งยัวเยี้ย ต่อให้อาหารอร่อยขนาดไหน แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ทำใจกินกันไม่ไหว การดูแลรักษาความสะอาดของร้านเนี่ยเป็นส่วนที่ต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก ดังนั้นควรมีการอบรมพนักงานให้ช่วยกันดูแลความสะอาดของร้านเป็นอย่างยิ่ง ปัญหาที่ 7 ขายดีแต่ไม่เหลือกำไร คุณเคยได้ยินวลีที่ว่าขายดีจนเจ๊งไหม ในชีวิตจริงของเรานั้น เราสามารถใช้เงินแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ แต่ถ้าเป็นโลกของธุรกิจ การใช้เงินแก้ปัญหานั้น จะทำให้ต้นทุนร้านค้าเพิ่มขึ้นโดยไม่จำเป็น ยิ่งมีเงินไหลเข้ากระเป๋ากิจการมากเท่าไหร่ ยิ่งต้องมีระบบตรวจสอบการเงินที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นเท่านั้น เพราะถ้าเกิดมีรายได้มหาศาล แต่มีรายจ่ายมหาศาล ต่อให้ขายดีแค่ไหนก็เจ๊งได้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเป็นเจ้านายตัวเอง เป็นเจ้าของกิจการร้านอาหาร จะต้องยอมรับปัญหาเหล่านี้ให้ได้ และทุ่มเทสร้างระบบที่ดี ที่ให้คุณไม่ต้องเอาเวลาของตัวเองมาหมกมุ่นกับกิจการของตน กำไรที่ผมพูดถึงไม่ได้หมายถึงแต่กำไรเม็ดเงินอย่างเดียวนะครับ แต่ยังหมายถึงกำไรชีวิตด้วย คุณคงไม่ได้คาดหวังว่าทั้งชีวิตของคุณจะจมอยู่แต่กับการทำงานอย่างเดียวใช่ไหมครับ ใช้เวลาทั้งหมดทำงานจนลืมหาความสุขให้กับตัวเอง หรือว่าไม่มีเวลาให้กับคนที่คุณรัก ถึงคุณจะได้กำไรมาก แต่ก็ยังขาดทุนชีวิตอยู่ดี เพราะฉะนั้นคุณจำเป็นต้องมีอุปกรณ์เครื่องทุ่นแรงที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน จะได้ประหยัดทั้งแรงและเวลาช่วยทำให้คุณเนี่ยได้ครบทั้งกำไรเงินและกำไรชีวิต Kitchen More เข้าใจปัญหาของเจ้าของกิจการที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเป็นอย่างดี จึงมีอุปกรณ์เกี่ยวกับอาหารคุณภาพสูงมาให้ลูกค้าได้เลือกซื้อ ถึงคุณจะเป็นมือใหม่ในวงการก็ไม่จำเป็นต้องกังวล Kitchen More ช่วยคุณสร้างอาชีพได้ Kitchen More คือธุรกิจจำหน่ายเครื่องครัวสำหรับร้านอาหารขนาดกลางถึงใหญ่โดยเฉพาะ ทั้งนำเข้าและผลิตเครื่องครัวคุณภาพสูงด้วยตัวเองดำเนินกิจการในไทยมาแล้วกว่า 10 ปี และที่สำคัญเจ้าของกิจการก็สวยมาก แต่แต่งงานมีสามีแล้วแห้วละสิ ผมจะลองยกตัวอย่างสินค้าขายดีของ Kitchen More ให้คุณดูนะครับ เครื่องสไลด์หมูสไลด์เนื้อทำจากใบมีดสแตนเลส good grade อย่างดีจากเยอรมนี ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการสไลด์ให้ชิ้นเนื้อออกมาสวยงามเท่ากัน น่ารับประทาน และยังสามารถกำหนดความหนาบางของวัตถุดิบได้ด้วยตัวเอง เซตทำลูกชิ้นของ Kitchen More ครบจบในที่เดียว มีตั้งแต่เครื่องบดเนื้อ เครื่องสับผสมเนื้อ เครื่องปั้นลูกชิ้น เครื่องซีลสูญญากาศ และอื่นๆอีกมากมาย ในเวลา 1 นาที เซตทำลูกชิ้นสามารถผลิตได้สูงถึง 280 ลูก และที่พิเศษกว่านั้นก็คือ Kitchen More มีตัวจริงเรื่องลูกชิ้นที่จะคอยให้คำปรึกษา แนะนำและสอนการทำธุรกิจลูกชิ้นตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบ ไปจนถึงจำหน่ายสู่ผู้บริโภค ใครอยากทำธุรกิจร้านลูกชิ้นต้องอย่าพลาด สินค้าในหมวดเบเกอรี่ก็มีไม่ว่าจะเป็นเตาอบเบเกอรี่ เตาอบ convection เครื่องตีแป้ง ตู้หมักแป้ง พร้อมทั้ง partner จากสถาบันสอนทำเบเกอรี่ชื่อดังที่จะคอยช่วยให้คำแนะนำตั้งแต่พื้นฐานในการทำเบเกอรี่จนไปถึงระดับมืออาชีพ นอกจากนี้ Kitchen More ไม่ได้จบแค่เรื่องเครื่องครัว แต่ยังมีบริการคิดสูตรอาหาร ให้คำปรึกษาทางธุรกิจการตลาด ไปจนถึงการออกแบบห้องครัวร้านอาหาร ครัวแฟรนไชส์จนถึงครัวโรงแรมขนาดใหญ่ โดยผู้เชี่ยวชาญจริงในวงการ เรียกว่าถึงจะเริ่มจากศูนย์ เขาก็ปั้นให้ฝันคุณเป็นจริงได้ การลงทุนในอุปกรณ์นั้นจำเป็นอย่างยิ่ง ลองคิดดูนะครับ ถ้าร้านของคุณมีลูกค้าเข้ามามาก แต่คุณผลิตสินค้าขายไม่ทัน คุณจะเสียโอกาสมากขนาดไหน การใช้อุปกรณ์ที่ไม่ได้คุณภาพ ก็ทำให้เจ้าของกิจการลงแรงหนักขึ้นมากกว่าเดิมหลายเท่า ทางที่ดี สร้างระบบ สร้างบุคลากร และมีเครื่องมือคุณภาพสูงให้พวกเขาทำงานดีกว่าครับ คุณจะได้มีทั้งเงินและเวลาเพื่อเอาไปทำสิ่งสำคัญต่อชีวิตจริง ๆ สนใจดูสินค้าทุกอย่างที่ Kitchen Mall มีขายพร้อมราคาได้ที่ www.kitchenmallth.com แจ้งโค้ด KMSW01 รับส่วนลดพิเศษเลยครับ การลงทุนมีความเสี่ยง แต่ถ้าการลงทุนนั้นทำให้คุณเติบโตได้ดังที่คุณต้องการ บางทีมันก็น่าเสี่ยงนะครับ